ทีนี้ก็มาถึงคำว่าการเจริญมรณะสติมรณะสติตามตัวหนังสือก็แปลว่าการระลึกถึงความตายการเจริญมรณะสตินั้นพระองค์ได้จัดอานิสงส์ไว้ว่าดูก่อนพิกษุทั้งหลาย <c oughs> มรณสติที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วย่อมมีผลใหญ่ย่อมมีอานิสงส์ใหญ่ยังลงสู่นิพพานมีนิพพานเป็นที่สุดล <c oughs> ัดอย่างนี้แล้วก็ได้ตัดถามภิกษุทั้งหลายในที่นั้นว่าภิกษุใด จเจริญมรณสติบ้างไหมหรือจเจริญอย่างไรภ <c oughs> ิกษุรูปหนึ่งทูลว่าข้าพระองค์จเจริญมรณะสติว่าโอ้เนอเราอาจจะมีชีวิตยอยู่ได้เพียงชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่งเท่านั้นดังนั้นเราพึงใส่ใจคำสอน ซึ่งปฏิบัติตามคำสอนควรทำคำสอนนั่นให้มากหนอดังนี้เป็นต้นแล้วภิกษุองค์ที่สองผัดไปก็ได้ราบทูลว่าได้เจริญมรณาสติโดยในว่าเราอาจจะมีชีวิตอยู่ชั่วเวลากลางวันเท่านั้นดังนั้นเราจะพึง ใส่ใจในคำสอนปฏิบัติตามคำสอนทำให้มากในคำสอนภิกษุองค์ที่สามทูลว่าเจริญมรณสติโดยนายะว่าเราอาจจะมีชีวิตอยู่ชั่วชันบินตบาทมือหนึ่งองค์ที่สี่ว่าเราจะมีชีวิตอยู่เพียงชั่วชันอาหารสี่ห้าคำ องค์ที่ห้าว่าเราอาจจะมีชีวิตอยู่ชั่วชันอาหารเพียงคำเดียว <c oughs> องค์ที่หกว่าเราอาจจะมีชีวิตอยู่เพียงชั่วหายใจข้าวหรหายใจออกครั้งหนึ่งเท่านั้น <c oughs> ไม่ที่สุดพระภูมีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า <c oughs> พวกที่หนึ่งถึงพวกที่สี่นั้นยังประมาทอยู่ ยังเจริญมรณสติเพื่อให้สิ้นอาสวะช้าไป <c oughs> จนพวกที่ห้าและที่พวกที่หกนั้นเรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาทเจริญมรณสติเพื่อการสิ้นอาสวะแท้จริงมีหมายความว่าพวกที่คิดว่าเราอาจจะอยู่ได้วันหนึ่งคืนหนึ่ง หรือว่าช่วงเวลากลางวันวันเดียวหรือว่าช่วงบินจบาดชั้นมืดหนึ่งหรือพวกชั้นอาหารสี่ห้าคำนี้เรียกว่ายังประมาทอยู่ยังทําเฉยชาอยู่ส่วนพวกที่ห้าที่หกที่ว่าช,ชั้นอาหารคําเดียวหรือชัวนหายใจออกข้าวครั้งเดียวนี่ชื่อว่าไม่ประมาทแล้วจเจริญวรณสติ เพื่อความสิ้นอาสวะได้ก <c oughs> ารเจริญมรณสติระลึกถึงความตายเป็นการช่วยเร่งความเพียรในการปฏิบัติธรรมให้ทันแก่เวลาจึงเป็นสิ่งที่ต้องควรเป็นสิ่งที่ควรสนใจและคำนวณดูว่าพระองค์ต้องมี หลักการอย่างไรในเรื่องนี้